ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ไปเที่ยวคาเฟ่เขาใหญ่กัน คาเฟ่แรกนะคะ ชื่อว่า Blossom Bloom รอบนี้ป้ามาเขาใหญ่วันธรรมดานะคะ คนก็เลยจะไม่เยอะมาก คืออยากมาที่นี่ตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้มาสักที เพราะว่าคนมันเยอะแบบเยอะไม่ไหวอะ่ะ นี่นะคะเราก็เสียค่าเข้าคนละ 50 บาท เราก็จะได้ wristband แบบนี้มานะคะ แล้วเราก็สามารถเอาไปเป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มในคาเฟ่ได้ค่ะ ที่นี่นะคะน่ารักมากๆ ตอนช่วงที่ปามาเป็นช่วงที่เขาบอกว่า กำลังปรับปรุงลงดอกไม้ใหม่นะ แล้วก็เลยจะไม่ค่อยมีดอกไม้มาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกเดซี่นะคะ แต่ว่ามันน่ารักมากๆค่ะ ถ้าใครชอบทำคอนเทนต์ชอบถ่ายรูปก็คือที่นี่เหมาะมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในคาเฟ่กันนะคะ นี่นะคะมุมที่ต้องถ่ายรูปเป็นมุมหน้าต่างบานใหญ่ 2 บานนี้นะคะ ถ่ายออกไปก็จะเห็นเป็นดอกไม้ข้างหลังแบบน่ารักสุดๆไปเลยอะวิธีถ่ายรูปให้ขายาวนะคะ คือทุกคนห้ามนั่งเต็มก้นนะคะ เราต้องขยับมานั่งริมๆเนาะแล้วก็ยืดขาออกมานะคะ กล้องอยู่ทางไหนเราก็ยืดขาเข้าหากล้องนะคะ ก็จะทำให้ขาเราดูยาวขึ้นทำให้คนสูง 155 ดูเป็นสูง 160 ได้ เนี่ยเครื่องดื่มมาแล้วนะคะ ของปาหมาสั่งเป็นยูสุโซดา แล้วของแฟนก็คือคาราเมลมัคคิอาโต้ อร่อยเลยนะคะทุกคน สดชื่นมากๆ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะ
เนี่ยค่ะดอกไม้เขาก็จะเป็นแบบเดซี่อะทุกคนมันน่ารักมาก มาก็มาแวะที่นะคะ จริงๆอะเขาบอกว่าเขากำลังปรับปรุงดอกไม้อาจจะน้อยหน่อยแต่
เนี่ยทุกคนดูดิแค่นี้ปังว่ามันก็แบบ เออ น่ารักแล้วอะ ก็คือแบบ สวยมากแล้วก็คนน้อยมาก
มุมตรงเนี้ยน่ารักมากเลยค่ะ คือเขาตั้งกระจกไว้ให้ด้วยอะแล้วก็พอถ่ายตรงกระจกเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็จะติดทุ่งดอกไม้ข้างหลังอะดูสิคะ น่ารักมาก ทุกคนมานั่งตรงเก้าอี้เนี้ยก็คือถ่ายไปข้างหลังสวยเลย
คาเฟ่นี้ก็คือสวยมากๆนะคะ คือปั๊มให้แบบ100 เต็ม 10 เลยอะถ้าใครยังไม่เคยลองมาก็มาแวะที่นี่นะคะ รับรองแบบว่าไม่ผิดหวังแน่ๆ กลางวันนะคะปามแวะมากินอาหารอีสานนะคะ ที่ร้านจ้ำเข่าค่ะ อาหารก็คือ อร่อยทุกอย่างค่ะ ทุกอย่างจริงๆนะคะ อาหารที่ปามสั่งมานะคะ ก็มีตำหน่อไม้กุ้งดองน้ำปลาร้าลาบกุนเชียง ต้มแซ่บบ๊วยหมูสับค่ะ
มินิรู้สึกว่ามีแมลง
อันนี้นะคะ ปีกไก่ที่ทุกโต๊ะต้องสั่งนะคะ มันอร่อยมากๆ ถ้าใครมาก็มาลองร้านนี้กันได้นะคะ อร่อยจริงๆทุกคน คาเฟ่ต่อไปที่ปามพามานะคะโมโนแกรมคาเฟ่นี่นะคะเรามาสั่งกาแฟกันก่อน ภายในร้านดูเป็นแบบ เกาหลีเกาใจมากๆทุกคน และเนี่ยค่ะ กาแฟที่ปามสั่งมาเป็น signature ของที่ร้านนะ อร่อยมากปามว่าเป็นกาแฟที่ชอบที่สุดแล้วอะตั้งแต่แบบไปมาในทริปนี้นะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มุมถ่ายรูปที่ต้องถ่ายนะคะ ก็คือสระว่ายน้ำที่ไม่มีน้ำตรงนี้เลยค่ะสระน้ำที่เป็นกระเบื้องสีเขียวนะคะ ตัดกับฉากหลังที่เป็นสีขาว แล้วก็วิวเขาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบสวยมากๆค่ะ แล้วมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่ต้องถ่ายรูปเป็นแบบ ขาวๆเนาะแล้วก็เป็นบันไดขึ้นไป แล้วก็ท้องฟ้าสีฟ้าแบบนี้ทุกคนถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวปามแปะรูปให้ดูนะ คาเฟ่สุดท้ายที่ปามพามาทริปนี้นะคะ ชื่อว่า La v e l o n i c Cafe ค่ะ ร้านก็จะเป็นแนวแบบว่าเหมือนยุโรปอังกฤษอังกฤษหน่อยนะคะ เหมือนอยู่เมืองนอกเลยอะทุกคน มุมที่เขามาถ่ายรูปกันก็คือมุมหน้าร้านตรงนี้นะ มันน่ารักมากทุกคน แล้วเขาก็จัดสวนเอาไว้สวยมากๆด้วย ที่ร้านมีน้องแมวคอยต้อนรับลูกค้าด้วยนะคะ ชื่อว่าเจ้าหางยาว ใช่ไหมนะ ถ้าปามจำไม่ผิดนะ เราก็มาสั่งเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มเขาก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ แบบน่ากินทุกเมนูเลย ภายในร้านเขาก็จะตกแต่งโทนไม้ๆขาวๆ cozy cozy นะคะ นี่เจ้าเหมียวมาต้อนรับแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะปังว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่มูดดีมากๆนะคะ พอเข้ามาก็จะรู้สึกถึงบรรยากาศอบอุ่นในร้านเลยค่ะ กลิ่นกาแฟหอมๆ แล้วก็แสงแบบ warm ๆในร้านอ่ะ มันแบบช่วยฮีลใจได้ดีมากเหมือนกันนะคะ แถมยังมีน้องแมวคอยโพสท่าน่ารักน่ารักให้ถ่ายรูปด้วยค่ะเนี่ยค่ะเครื่องดื่มที่ปามสั่ง ปามไม่อยากกินกาแฟแล้วก็เลยสั่งเป็นนมคาราเมลค่ะ ส่วนของคุณแฟนก็เป็นกาแฟ ลาเต้มั้ง เครื่องดื่มอาจจะยังเฉยๆไม่ได้ว้าวมาก แต่ที่ชอบก็คือบรรยากาศในร้านค่ะทุกคนดูสิ แสงดีมาก ขนาดวันที่ปามาจะครึ้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็ชอบการตกแต่งร้านของเขาด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามาดู ใครมาเขาใหญ่ก็อย่าลืมมาเที่ยวคาเฟ่ที่ปาวแนะนำนะคะ รับรองว่าแบบได้รูปเยอะมากแน่ๆค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย